เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเต็มเลยไอ้เหี้ยรถชนด้วย
โอ้โห น็อกหนึ่งน็อกหนึ่งเฮ้ย มีอีกชิบหายแล้ว
อีคิวซังมัน
อีคิวซัง
เออลูกพี่โคนันเลยนะน่ะ
เหรอ
วันนั้นไม่ว่า
เพราะว่ามันเกิด
เฮ้ยไม่มีคนลง
จะผ่านไปกี่ยุคสมัยก็ยังตัวเด็กเหมือนเดิม
ฆาตกรก็คือ มันนั่นแหละไอ้คนนั้น
อืมไปไหนตายนั่นไอ้เหี้ยคนตาย ตายไม่พัก
ตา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 อุ้ย
I got supplies.
บอดสินะ
เสียงอะไรอ่ะ
I got supplies.
ต้องมีคน ต้องมีคนหยอดน้ำมัน ให้กับประตูแล้วล่ะ พี่ได้ยินเสียง นั่น โดน
โอ้ยเหี้ยกูนึกว่าบอท
เฮ้ย เอาแล้วบอดกวนตีน
แย่ละ
ควยแล้วร้านบอทกูด้วย
เนเนเนข้างหน้าข้างหน้า
อุ้ยไม่น็อก
ดู
Watch out!
ฝั่งนี้
มาแล้วเข้ามาแล้วข้างใน
Watch out!
สามตัวเลย สามตัวเลยใครมีเนต สามตัวเลยปลาเข้ามาน็อกสามแล้วนะน่ะ
อยู่ไกลอยู่ไกล
ออกมาแล้วออกมาแล้ว
นี่อยู่หินนะระวัง
น็อกหนึ่ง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 
เอาหิวหิวเอาหิว
อ๋อค่ะ
เนตเนตไปยังเจ็บเลย
น็อกสอง
เหลือตัวหนึ่งพี่รู้ตัวหนึ่งไม่น่าเป็นอยู่หลังประตู
ใช่ใช่ใช่
นั่งนั่งตีมเลย นั่งตีมเลยยิงประตูทะลุยิงได้เลยเนี่ย
เคลียร์ฝั่งนี้ก่อนนะ
อยู่มุมห้อง
ป่า
พี่ปาระเบิดพี่
เลยวิ่ง
ป่าป่าป่า
ปาระเบิด
เลยวิ่งเลย วิ่งมาชุบแล้ววิ่งมาชุบแล้ว
ยังน็อกอยู่ปะ
หมด
หมดปะ
ยัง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 น็อกอยู่ เอ้ยยังไม่น็อก เนี่ยหมด
ว้า
ไอ้เหี้ยไอ้ชุดขาวผมก็นึกว่าบอทผมก็เล็งสไนรอหน้าต่างเฉยเลย
ไม่เจอ มีสี่ก็ไปสี่เลย เอาดองไปสอง่สี่
นี
เขาก็ยิงกันอยู่นี่ตั้งนานแล้วไม่พากันวิ่งมาละทำอะไรอยู่ล่ะ
<laughs>
ไปมันตรงนี้มันมีคนนะโหลโอ้ยเคลียร์ก่อนดี
ตายเลยตายเลยตายเลยเถอะเถอะเถอะ
<laughs> เป็นกรรมการไม่ได้เลยจริง
เฮ้ย
เฮ้ยเต็มเลยไอ้เหี้ยรถชนด้วย
เฮ้ย โอ้โห น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง เฮ้ย มีอีกชิบหายแล้ว
ๆตายเลยตายเลยรอชุบรอชุบ
โอ้โห
พี่จะรู้บ้านผมมีตัวหนึ่งนะ
ใช่บ้านพี่ก็มี โหดีที่พี่สวนตัวนั้นน็อกไป
อะไรกันครับหน้า
พี่ซ้ำไปแล้วหนึ่ง โอ้มาดิ โอ้โห
นี่นิ้วโป้งตีนซ้ายนี่ปูดแล้วนะเนี่ย ฮะ นิ้วโป้งตีนซ้ายได้ปูดแล้วนะ
ทำอะไร
นะคะ
ก็วิ่งมาไงหาหารถเถอะ
เนาะ
เอาเนาะ
อีกหนึ่งอะไรของมันวะนะ อ่ะบอท
เฮ้ยยิงอยู่นู่นบ้านชุบนู่น
ดาดีดาดีดาดีดาช็อปช็อปช็อปช้อปปิ้งและถ้าหากว่าเพื่อนๆกำลังหาร้านเติมเกมสุดคุ้มอยู่ผมก็ขอแนะนำ Richman Shop เพราะทางร้านเองก็รับเติมเกมมากมายพร้อมกับการจัดโปรโมชั่นสุดคุ้มให้กับเพื่อนๆอีกด้วยและทางร้านเองก็ใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี และชื่อตัวละครเพียงเท่านั้นเพราะอย่างนั้นแล้วเรื่องความปลอดภัยหายห่วงแน่นอนและถ้าหากว่าเพื่อนๆสนใจจริงๆก็สามารถติดต่อทางร้านได้ตามช่องทางนี้หรือดูที่ใต้คลิปของผมได้เลยเมื่อกี้จอดรถได้ห่วยมากบอกเลยโป พี่เกือบสิ้น
ไม่ได้จอดมันชนมันชน
ขับรถได้ห่วยมากโป <laughs> เฮ้ยบนโป
โอ้โห หน้าหีนี่
โอ้ โปขาดหลบไปพี่ไม่มีสโมก
ซ้ำมาเหรอพี่ตายแล้วตอนนั้นนะ
ซ้ำแล้วซ้ำแล้วแต่ยังมีอยู่นะ
ไหน
ยังมีอยู่อีก ซ้ายมือ
โอ้ย
ซ้ายมือมี
ไม่รู้ว่าอยู่ไหนนะใช่พี่ได้ยินเสียงปืนเท่านั้นแหละ
เกือบตายแล้วมั้งอะ
จุก
อันนี้ซ้ำ
แมส
ไม่แน่ใจว่าใช่ตัวนั้นหรือเปล่า เพื่อนมัน
ไม่ไม่คนละตัวนี่มันบวกกันอยู่ ตั้งกล้องพี่
ไม่มีอีกนะ
กล้องเนี้ย
เปก็น่าเห็นปะนะ เนาะ
ไม่มันแต่ดูฝั่ง
มีปะ เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว ให้ในบ้านหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ในบ้านในบ้านในบ้าน
ในบ้านแล้ว
เฮ้ยมีคนยิงพี่อุ้ย ตายไปซะ
ไอ้บัง ไอ้เหี้ยมาจากไหนอะ
เอ้ามันแอบอยู่ใน
เฮ้ย
จะบอกว่า
พี่จะรู้
red dot ทุกระยะเลยว่ะ
โอเคโอเค
เจอคูณสามคูณสี่คูณหกมั้ง
เข่าหน้าเลย
เอาไหม คูณสาม
ใช้เปล่า
ไม่ไม่ใช้คูณหกอยู่
เนี่ยเนินหน้าเนี่ย
พี่ไม่เห็นวะ
เอาละ
เอาที่มีคูณหก
I got supplies.
โอเค อุ้ยโอ้โหเจ็บมาก
อ๋อน่าจะตัวนั้นแหละตัวที่บังเพิ่งยิงไป
เฮ้ยใครเนตหรือ
โดดโดด
ว้าวโน
คนวะน่ะ
โดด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 
เอาแล้ว
หึ ตรงไหนอะ
มันโดดลงแล้วตรงนี้
ข้างหน้าพี่ข้างหน้าพี่
<clears throat>
สามชั้นยังอยู่ปะ
ไม่ไม่ไม่มาโดดลงมาแล้วพี่รู้มันอยู่ไหนพี่รู้มันอยู่ไหน เดี๋ยวพี่เนตเอง อ้าวเนตเลยอีกเวน กะจะชิ่งสวยๆสักหน่อยเถอะ
เมหน้าเมระวัง
ไปโป้ไป อุ้ยน็อกวง
โหมันเจ็บมาก ไม่น็อก
เจ็บมากจริง
ใช่
นี่ยิงกันโดนไปนิดนึงนะ
โอ้เห็นแล้วมันวิ่งไปหลังนู่นเลยหลังเขานู่นเลย
前方は危険だな。
อืม
ตาย
โอเค
เหลือบ้านชุบ โอ้ยมันเห็นกูนี่ว่า
เอา ซ้ำ อันแน่จะนอนยิงอีกเหรอไอ้หนุ่มระวังชั้นสามอะไม่แน่ใจมันอยู่ดาดฟ้าหรือเปล่า บ้านขวาสินะ
นี
หรือว่าจะรอด
่
วางชุบได้ปะ
ตรงนี้ตรงนี้
บาร่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ บ้านนี้นะบ้านอะบ้านแรกเลย
โอเคครับ อุ้ยเจ็บมากเจ็บมากเจ็บมาก
อุ้ยเฮียไม่น็อก
โอ้โห
บ้านไหนอะ
บ้านขวาบ้านขวา
บ้านแรกอะบ้านฟ้าแรกอะ
บ้านแรกเลยเธอ
เนาะ
โอ้อย่างซาก
สวย
มาดิมาดิ มาดิมาดิ
เมคามาได้ปะ มามามา
ตัวสุดท้าย
<laughs> ประเดิมชุดใหม่วิธี
เอาไปเล่น เอ็ม เจ็ด แข่งกันดีกว่ามา เอ็ม เจ็ด เป็นปืนหลักทุกคนได้มา